สำหรับวัน
ท่านผู้ชมคะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะเราถือเป็นหน้าที่นะคะของรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ทางททบ 5 ที่จะรับเรื่องราวจากพี่น้องประชาชนแล้วก็พยายามประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาให้กับทุกท่านนะฉะนั้นโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ 0817159551 ถึง 3 แต่ว่าเรื่องแรกนะคะในช่วงนี้ขออนุญาตแสดงความยินดีนิดหนึ่งนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะที่ททบ 5 ของเรานะคะก็เป็นสถานที่ที่เขามีการจัดแข่งนะคะประกวดวงดนตรีรุ่นใหม่ที่มีความสามารถนะฮะของทางกรมควบคุมโรคนะฮะเขามีการจัดประกวดวงดนตรีนะฮะชื่อว่า World No Tobacco Day Music Award 2024 ค่ะก็มีน้องๆวัยรุ่นนะคะระดับมัธยมค่ะมาแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 20 ทีมนะคะแล้วก็เข้ารอบไป 10 ทีมด้วยกันนะคะโดยกิจกรรมนี้เขาจัดเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกปี 2567 ภายใต้คำขวัญนะคะบุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้ว
เขาฟ้องแพ่งมาก่อนไหม
น้องๆเหล่านี้นะคะก็จะไปชิงแชมป์กันวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคะก็เชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้นะคะส่วนในห้องส่งของเราท่านผู้ชมคะก็มาร่วมเป็นกำลังใจค่ะมีในส่วนของลูกหนี้นะเป็นลูกหนี้ธนาคารตอนนี้กำลังจะถูกฟ้องล้มละลายนะคะพร้อมอยู่ในห้องส่งกับเรานะคะนามสมมติว่าพี่เปาแล้วกันนะสวัสดีค่ะพี่เปาคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะแล้วก็พี่อาจินจุ้งลกนะฮะอยู่ช่วยเราต่อพี่เปาเนี่ยเป็นลูกหนี้ของธนาคารแห่งนี้นะตั้งแต่ปี 2553 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ส่งมาบ้างค่ะส่งบ้าง
ครับ
จนกระทั่งท้ายสุดธนาคารดำเนินการยังไงกับเราคะ
ก็ ฟ้องล้มละลายครับ
ฟ้องล้มละลาย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็กรณีนี้เนี่ยพี่เปาอยากให้ช่วยเหลือยังไงบ้าง
อยากให้ธนาคารเนี่ยมีมาตรการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่แบบว่า ไม่ใช่จะ มากระทำแบบนี้กับผู้ประกอบการเพราะว่าธนาคาร อันเนี้ยเป็นธนาคารที่รัฐตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการไม่ใช่มาฆ่าผู้ประกอบการนะครับ
แต่ต้องถามย้อนก่อนว่าที่เขาฟ้องล้มละลายเนี่ยเป็นเพราะอะไรมันต้องไปดูสาเหตุด้วย
คือหนึ่งเนี่ยการฟ้องล้มละลายของธนาคารเนี่ยคือก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ชำระตามที่ตกลงกับธนาคารไปใช่ไหมครับ
ที่เราไม่ชำระตามที่ตกลงกับธนาคารเรามีความจำเป็นยังไง
ความจำเป็นในที่นี้จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าทุกท่านมองย้อนกลับไปถึงประเทศไทยเนี่ย
ก็คือมันมีปัญหาใช่ไหมคะน้ำท่วม
ครับ มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำท่วมอย่างเดียวครับ
รัฐประหาร
มีรัฐบาลตั้งจริงๆผมประกอบอาชีพประกอบธุรกิจมาตั้งแต่ปี42แล้ว
ค่ะ
แล้วดีมาจนถึง49พอ49รัฐประหารปุ๊บ 51 ถึง 53 ชุมนุม 54 น้ำท่วม
อืม อือฮึ
น้ำท่วมนี่เสียหายทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะ
เสียหายทั้งหมดคือไม่เหลืออะไรเลยน้ำท่วมสูง 2 เมตร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแค่น้ำท่วมสูง 2 เมตรเนี่ยแต่สิ่งที่ผมโดนกระทำเนี่ยคือหนึ่งเนี่ย ธนาคารไม่ได้บอกว่าหยุดคิดดอกเบี้ยเรานะ
อ้าวเขาก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาไม่ใช่เหรอ
อ๋อมาตรการเป็นมาตรการที่ว่าคนที่ได้ประโยชน์คือคนที่มีตังค์อยู่แล้วครับมาตรการช่วยเหลือเช่น ที่ธปท.ออกมาบอกว่ามีซอฟท์โลนถามว่าซอฟท์โลนเนี่ยใครได้ประโยชน์ก็คือคนที่มีตังค์อยู่แล้วคนที่ สามารถที่จะ คือคนที่ไม่มีหนี้ค้างอะครับไม่มีติดโบโลอะครับ
สรุปก็คือมาตรการที่รัฐออกมาเนี่ยทางพี่เปาไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จนกระทั่งล่วงมาณขณะนี้
ก็ไม่ได้ประโยชน์ใช้ไม่ได้ ครับ
นะมีการฟ้องร้องกันแล้ว
ครับ
แล้วก็จะฟ้องเราล้มละลายด้วย
ครับ
นะในส่วนนี้ต้องถามทางพี่อาจินปัญหาที่เกิดขึ้นทางพี่เปาตรงนี้ทางมูลนิธิเห็นแนวทางช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะ ของพี่เปาเนี่ยแก้ไม่ยาก
อือฮึ
นะคะเนื่องจากว่า เป็นธนาคารของรัฐ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีมาตรการในเรื่องของการช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะวันนี้ เล่าไปถึงตัวเลขนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
พี่เขาไปทำสัญญาประนีประนอมเมื่อปี
อือฮึ
56นะคะ
ค่ะ
ต้นเงินเนี่ย 400,000 กว่าบาท
ค่ะ
นะคะในขณะที่วงเงินกู้จริงคือ 500,000 ดอกเบี้ย
อ๋อ
7.25 ณ เวลานั้น
ค่ะ
แต่พอจ่ายไม่ได้เนี่ยไปยอมรับสภาพในเรื่องของดอกเบี้ยผิดนัดเกิดขึ้นอีก 18
18%
ใช่ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
อายุความในการฟ้องล้มเนี่ยเพื่อตัดหนี้ศูนย์ทางบัญชีของสถาบันการเงินเนี่ยคือ10 ปีกับอีก30 วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาที่ไปเซ็นตั้งแต่56เนี่ยมันจะมาชนเอาปี66เพราะฉะนั้นก็เลย
ปีนี้ปีที่แล้ว
ฟ้องเพื่อตัดหนี้ศูนย์
ค่ะ
ทางบัญชีค่ะ
พี่ณรงค์มีข้อเสนอแนะยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เหมือนที่ต้องอธิบายพี่เปาด้วยว่าไม่ใช่ว่าเขาทำร้ายเนาะมันเป็นคือถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ได้อีกเพราะมัน10 ปีแล้วพี่เปาเคยถูกฟ้องคดีแพ่งเนาะแต่พี่เปาไปทำยอมพอทำยอมเสร็จเนี่ยเขาก็สืบทรัพย์แล้วไม่เจอก็เล่นในกฎหมายล้มละลายก็มองลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือเจ้าที่สืบทรัพย์บังคับคดีแล้วไม่พบทรัพย์สิน
ใช่ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ล้มละลายจะล้มละลายได้ก็ต้องต้นเงินเนี่ยสุทธิแล้วที่แน่นอนเกิน1 ล้านบาทเพราะเป็นบุคคลธรรมดาแล้วถ้าเกิน1
ค่ะ
ล้านบาทก็ต้องฟ้องล้มละลายถ้าไม่ฟ้องล้มละลายถ้าไม่เกินก็จบ คือบังคับคดี10 ปีไม่ได้ก็จบเลยเขาก็ฟ้องอะไรไม่ได้
ยังพอเจรจาได้ไหมณนาทีนี้
ได้ครับเพราะเนี่ยเขาก็เข้าเกณฑ์ของเขาที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถไปคุยกับลูกเจ้าหนี้ได้ไม่ใช่ว่าฟ้องแล้วจะล้มเลยนะ
ค่ะค่ะ
มันต้องมีการประชุมเจ้าหนี้มีการประนอมหนี้กันแล้วเจ้าหนี้เนี่ยรับเงื่อนไขประนอมหนี้ศาลก็ไม่พิทักษ์ทรัพย์
ตอนนี้เขานัดเจรจากันเมื่อไหร่ครับพี่เปาคะ
ครับผม
วันที่30พฤษภาครับ
30 พฤษภาคมนี้
ครับ
อันนั้นคือศาล
อ๋อศาลใช่ไหมฮะ
อันนั้นคือศาลแต่
ใช่ครับ แต่ว่า
แต่ว่า
ทราบข่าวว่าพี่อาจินมีทางออกแล้ว
ค่ะ
มีทางออกยังไงพี่อาจินอันนี้ศาลนัด 30
ก็
โอเคครับ
พฤษภาคมนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะเขามีมาตรการไกล่เกลี่ยนะคะก็นัดกันประมาณวันที่20
ครับ
กว่า
23
ค่ะ
23นะคะที่จะไปไกล่เกลี่ย
นี่คือนัดกับเจ้าหนี้เลยใช่ไหมพี่อาจิน
กับเจ้าหนี้เลยค่ะ
คราวนี้ถามนะฮะเราก็จะถูกฟ้องล้มละลายอยู่แล้วให้ไปไกล่เกลี่ยเราต้องมีวิธีพูดวิธีเจรจาอย่างไรเพื่อ
ครับ
ให้คลี่คลายไม่ต้องถูกฟ้องล้มละลายมีข้อเสนอแนะไหมเอาท่านอัยการณรงค์ก่อน
ครับอันดับแรกก่อนนะครับสถาบันการเงินไม่ว่าธปท.หรือรัฐบาลก็เสนอเงื่อนไข4งดอยู่
ในฐานะเจอบ่อย ค่ะ ค่ะ
คืองดฟ้องงดบังคับคดีงดอะไรนะครับพี่อาจิน4งดอ่ะ งดล้มละลาย
ค่ะอ๋องดล้มละลายด้วย
มีงดล้มผมจำไม่หมดแล้วเหลือ 4งด ให้งดอยู่ตอนนี้ใครเข้ามาก็มาขอเจรจาคุย2ก็คือในส่วนตัวของพี่เปาเนี่ยนะครับมันมีค่าปรับ
อือฮึ
นะครับมันมีเรื่องของผิดนัด
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็นค่าปรับค่าเสียหายล่วงหน้า
ค่ะ
สถาบันการเงินเป็นออมสินเป็นธกส.อะไรถ้าเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยส่วนมากเขาก็จะลดให้เพราะก็ถือว่าตรงนี้ในส่วนที่จ่ายมาแล้วบ้างบางส่วนเนี่ยนะ
ถึงเราจะมีประวัติมาบ้างเขาก็ยังคุยได้นะฮะ
ถูกต้องครับก็มีการคำนวณว่าคุ้มทุนหรือยังมีการคำนวณว่าในส่วนที่เขาจ่ายมาแล้วบ้าง
ค่ะ
400,000 300,000 200,000 เขาเนี่ยมีการคุ้มทุนบ้างไหมถ้ามีอะไรที่พอลดได้ก็เป็นอำนาจของสถาบันการเงิน
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่เป็นเจ้าหนี้เองเนี่ยในส่วนนี้ถ้าเกิดพิพากษาจริงๆถ้าน้องไม่ถ้าเปาพี่เปาไม่ยอมสมัยก่อนเนี่ยเขาก็สามารถจะขอลดโดยศาลใช้ดุลพินิจในการลดได้ นะครับตรงนี้มันมีบางส่วนที่พอลดได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะแล้วในพี่อาจินมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างครับพี่อาจินคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะก็ทำแผนฟื้นฟูเนื่องจากว่าพี่เปาเนี่ยมีหนี้อยู่หลายรายการ
อ่า เข้าใจ
นะคะธุรกิจ กำลังเดินกระตอกกระแตะนะคะไม่ได้เดินดี <laughs> เดินกระตอกกระแตะแล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้อยู่แต่ต้องแบ่งปันกับเจ้าหนี้หลายราย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อือฮึ
ก็ จะเสนอที่ต้นคงค้าง
ค่ะ
บวกดอกเบี้ยรับรู้รายได้เพียง3 เดือน
อือฮึ
ค่ะแล้วก็ทำแผนฟื้นฟูให้ในการชำระหนี้ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหนี้ทุกคนจะได้รับเงินทั้งหมดค่ะ
ค่ะนะพี่เปา
แผนประนอมหนี้ก่อนล้มละลายค่ะ
งั้นก็เดี๋ยววันที่23นี้ไปรอบหนึ่งก่อน
ครับ
คุยกับธนาคาร
ครับ
นะถ้าคุยกันเรียบร้อยดีเนี่ยวันที่30ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาแล้วนะ
ครับ
ครับ
ทางรายการเอาใจช่วยพี่เปานะเราจะติดตามทราบผลเย็นวันที่23คุยกันรอบหนึ่งนะพี่เปานะเดี๋ยวนักข่าวโทรหา
ครับ ครับ ครับ
เนาะค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้รายงานกับท่านผู้ชมได้ทราบด้วยเพราะว่ากรณีของพี่เปาก็อาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะ
ครับผม
ได้
คนอื่นๆอาจจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ถ้าเห็นพี่เปาทำได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้เขาจะได้เดินตามใช่ไหม
ครับ แล้วก็ผมเสริมนิดหนึ่งธนาคารก็อยากได้ตังค์พี่เปา ถามว่าวันนี้พี่เปาล้มละลายแล้วได้อะไรใช่ไหมครับก็ไม่ได้อะไรเจ้าหนี้ก็มาเฉลี่ยหนี้
ล้มละลายไปก็ไม่ได้อะไร ค่ะ ใช่
เจ้าหนี้ธนาคารก็ไม่เหลืออะไรให้พี่เปาอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาตรงนี้ได้แล้วเขารับได้นะยังดีกว่าได้เงินพี่เปาดีกว่า
ใช่ ค่ะ
นะในราคาที่เหมาะสมที่รับกันได้ครับ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้พี่เปานะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่อาจินจุ้งลกมากๆเลยนะฮะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมเราจะไปช่วยเหลือกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่นี้กรณีป้าสมคิดค่ะโทรศัพท์เข้ามาในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะทางไกลจากนครสวรรค์บอกว่าอยากให้ช่วยหางานทำหน่อยนะ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะป้าสมคิดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
70 71ย่าง71
70ย่าง71แล้วป้าอยากหางานทำอยู่เหรอจ๊ะ
ก็ไม่มีรายได้อะไรเลยแล้วจะเอาที่ไหนใช้เอาที่ไหนกินล่ะคะ
เนาะยังไงมันก็ต้องหาใช่ไหมป้าถ้าหนูเลี้ยงป้าก็ว่าไปอย่างใช่ไหมหนูไม่เลี้ยงป้าป้าก็ต้องหาเงินเองใช่ไหมป้า
ค่ะ
นั่นแหละแต่ป้าบอกว่าป้าเคยมีประสบการณ์เรื่องดูแลผู้ป่วยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะทางรายการได้ประสานงานไปยังท่านจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์เรามีสายของท่านอมรเดชใช่ไหมคะอ๋อท่านโอมเดชนะฮะอยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะท่านจัดหางานจังหวัดโอมเดชค่ะ
โอมเดช เอกบุตร
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับ และก็คุณป้าครับ
ค่ะ
ครับผมโอมเดชครับเอกบุตรครับจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เอา
ค่ะท่านจัดหางานจังหวัดอายุ 71แต่ใจสู้ค่ะ
ครับก็ ครับ อ๋อครับเยี่ยมมากครับก็ตรงนี้เมื่อกี้ได้รับ รายละเอียดนะครับจากทางเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเดี๋ยวทางผมเองนะครับหน่วยงานของทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดจะเข้าไปหาป้านะครับเพื่อไปดูตำแหน่งงานที่เหมาะสมนะครับที่ทางคุณป้าสามารถประกอบอาชีพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบที่อาจจะไปดูทางสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าคุณป้ามีความสามารถในการทำงานนะครับหรือว่าถ้าคุณป้าบอกว่าอาจจะอยากจะประกอบอาชีพอิสระเดี๋ยวเราก็จะมาเน้นในเรื่องการพัฒนาทักษะอะไรที่คุณป้าพอจะทำได้หรือการรับงานไปทำที่บ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
นะครับที่เกี่ยวข้องต่อไปครับครับ
เห็นบอกว่ามีกองทุนเงินให้กู้ยืมกรณีคนที่จะรับงานไปทำที่บ้านด้วยใช่ไหมคะท่านโอมเดชคะ
ใช่ครับใช่ครับเรามีเงินกองทุนตรงนี้ด้วยครับครับ
อืม ค่ะ วันนี้เราคุยกันคือ
ครับ
14 พฤษภาคมทีมงานของท่านโอมเดชจะลงไปเยี่ยมป้าสมคิดได้วันไหนดีคะท่านคะ
ก็จะพา ผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับภายไป จะลงไปหาป้าภายในอาทิตย์นี้ครับทีนี้อยากจะถามป้าว่าป้าสะดวกวันไหนบ้างครับภายในอาทิตย์นี้ครับ
ป้าเจ้าหน้าที่ไปหาป้าพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้ไหมจ๊ะ
อ๋อวันมะรืนนี้ หมอตาเขานัดค่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
อย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมได้เบอร์ป้ามาแล้วเดี๋ยวไงผมป้า ประสานทางป้าอีกทีว่าป้าจะสะดวกวันไหนนะครับแล้วก็
ไม่เฉพาะวันที่16เฉพาะวันที่16วันเดียว
จะได้ครับ
นอกนั้นว่างหมด
อีก6 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
16เนี้ย
ค่ะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวฝากทางท่านจัดหางานจังหวัดโอมเดชช่วยดูแลให้ด้วยนะคะ
อ๋อครับครับ ยินดีครับยินดีครับครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะโอ้โหจัดหางานจังหวัดทำงานดีมากเลยนะคะ
ครับครับ
ครับ
รวดเร็ว
ครับครับ
ดีใจกับป้าสมคิดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงครับพี่ณรงค์เนี่ยหน่วยงานราชการทำงานอย่างนี้
เยี่ยมครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านโอมเดชประสานพม.ด้วยอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งที่ลงทุนฝึกอาชีพหรือว่า
ค่ะ
เป็นทุนสำรองเลี้ยงชีพครับ
เห็นด้วยนี่
พม.ก็มีอีก
ถ้าเกิดสมมติป้าสมคิดมีปัญหาเรื่องคดีความนะดิฉันจะให้ไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ด้วยเสียดายยังไม่มีมีแต่เรื่องงานนะคะเอาเป็นว่าเราสามารถช่วยได้ทุกปัญหานะพี่ณรงค์นะ
ครับผม ครับผม ครับ
เราขอทำให้ดีที่สุดนะฮะในการประสานงานทุกหน่วยงานค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์นะคะแล้วก็ดิฉัน
ครับ
ONUMA เกษตรพืชผลและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ